โอเคแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมที่น่ารักเข้าสู่ช่อง Sycose นะครับก็วันนี้พบกับเกม Ark Ultimate Mobile Edition กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับก็ อี พี เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับจำไม่ได้นะครับ อ่ะก็ใน อี พี นี้นะครับผมว่า อืม เราต้องอัปเกรดนะครับอืมอัปเกรดหลายอย่างเลยอ่ะซึ่งเอ่อสำหรับไดโนเสาร์อะไรต่างๆนะครับเราก็ เนี่ย เช่นตัวนี้ผมก็ได้จับมาเรียบร้อยแล้วเนาะอืมค่อนข้างที่จะ อ่าดีอยู่นะครับแต่ผมยังไม่มีอานนะผมต้องทำอานนะโอเค ก็วันนี้ผมจะทำอานของเจ้าเทอราโนดอนนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคเอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ของผมเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับคุณผู้ชมนะเราได้เป็นตัวนี้มานะครับปึ๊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 บเอ่อได้ตัวนี้ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอ่าขวานไว้สักหนึ่งอันแล้วกันเพื่อที่อนาคตนะครับจะได้ใช้เผื่อตายมามันไม่คุ้มค่าเนาะ โอเค ก็สำหรับการทำอานของเทอราโนดอนนะครับเวลน่าจะอยู่ที่ประมาณเวลสามสิบแปดนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคกดไปที่ Instagram นะครับเลื่อนไปที่เวลสามสิบแปดเลยนะครับ นี่นะครับเทอราโนดอนนะใช้คิตินหรือเคราตินนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบห้าอันนะครับไฟเบอร์แล้วก็ อ่านั่นแหละต่างๆนะผมจำเป็นต้องอัปเกรดนะครับวันนี้นะผมจะขึ้นบ้านเป็น ระดับที่สามก็คือไม่ใช่สามหรอกระดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ที่ บ้านเหล็กแล้วกัน หรือบ้านหินบ้านเหล็กบ้านหินไม่ใช่อุปกรณ์หมายถึงขึ้นอุปกรณ์เป็นเหล็กทั้งหมดเป็นเหล็กนะครับคุณผู้ชมนะ ต่างๆแต่ผมก็มีอุปกรณ์เหล็กแล้วแหละอืม อ่าตรงนี้นะ แล้วขาดเคราตินหรือคีตินนะครับทั้งหมดอีกประมาณ อ่าเยอะเลยนะครับอืมจำนวนหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำการหานะ ก็เดี๋ยวรอมันเช้าก่อน เดี๋ยววิ่งมาทางนี้ก่อนไปดูทางนี้ว่าพี่เต่ามีหรือเปล่าไทรเซราทอปน่าจะได้ไหมได้เขาไหม เออได้อยู่นิดหน่อย อนาคตเราจะฟาร์มได้ฟูกว่าเดิมอยู่หรอก ข้างหน้าก็มี raptor นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมไหวแล้วเพราะว่าขวานผมก็เริ่มจะโหดขึ้นมาในระดับ หนึ่งแล้ว โอเค เฮ้ยข้างหน้ามีพี่เต่านะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเคลียร์พี่เต่ากัน เฮ้ยปลาอะไรวะกัดผมฮะ น่าจะปิรันย่านะครับผู้ชมนะ เฮ้ยตรงนี้มีเต่าเยอะ เต่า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  เต่าเต่าเออได้ละ น่าจะพอแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมร่วงวะ เฮ้ยมานี่มานี่อ๋อมันน่าจะโดนตัวนี้กัดนะครับผู้ชมนะเอ้ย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 โอ้โหโอ้โหลอยมาเป็นแถบเลย อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่การคราฟอานกันนะครับผู้ชมนะว่าเราขาดอะไรนะ ผมขาดเป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์นี่ไงเก็บไปเลย อ่ะ โอเค ผมปรับคูณอยู่ที่คูณสองนะ อ่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ โอเค ทีนี้ก็ทำการคราฟมาเลยนะครับ ไม่ทราบว่าพาราซอ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เป็นของเควสซอนะครับผู้ชมนะ เฮ้ย มันไม่มีของ อ่า อันนี้หรอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของเทอราโนดอนอะ เทอราโนดอนเนาะ เออ ลิ้นพัน
Okay.
มันพูดเร็วครับ เฮ้ย ปลามันกัดผม ปลาจะกัดผม โอเค ตอนนี้เราสามารถที่จะไปหาที่สร้างบ้านได้แล้ว ก็ดูเหมือนว่ามันจะ request ไดโนเสาร์ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนะ เราต้องใช้เป็นพวกไคโอพอดแล้วกัน ผมคิดว่านะ อือ สับไป อย่ากัด อย่ามากัดผมนะ โอเค โอเค ตัวนี้ขอไม่ยุ่งนะครับ ค่าสลบจะเพิ่ม บอกเลย ค่าสลบสูงมาก ผมว่ามันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ว่ะ เดี๋ยวเราก็จะย้ายไปที่ใหม่แล้วกัน ที่ที่มันมีเหล็กมีอะไรเพียบพร้อมเนาะ อืม ไดโนเสาร์ของผม แน่นอนผมก็ต้องมาเอาอยู่แล้ว โอเค ใส่อานเข้าไปเลยครับ อัพ speed ไปเลย ตัวนี้จะเน้น speed หน่อย นิดนึง ก็สำหรับคำสั่งต่างๆนะครับ เช่นการเสกกุญแจอะไรเงี้ย เขาก็ได้ปรับปรับเปลี่ยนแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ให้เราใช้ไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ก็ดีไปนะครับ อืม ส่วนใครที่ทำไว้แล้วก็รู้สึกว่ามันจะโกงหน่อยนะครับ สำหรับเกมเขาก็นั่นแหละ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ก็วันนี้เดี๋ยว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 ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำ spy card โอเค เดี๋ยวผมขอทำการเก็บของที่มันไม่จำเป็นเข้าตู้ไว้ก่อนนะ ผมจะสร้างตู้เพิ่มแล้วกัน เพื่ออะไรใช่ไหม เนื้อมันเยอะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเอาขวานตัวนี้มาไว้ตรงนี้ก่อน ธนูก็เอาทิ้งแล้วกัน drop ไปเลย อ่ะ โอเค ก็สำหรับตู้ เดี๋ยวผมจะทำการ craft มาเลย เดี๋ยวมัน craft ได้ไหม อ่า นี่นะครับผม วันนี้ผมจะ craft เป็น smithy ถ้ามัน craft ได้นะ smithy ผมจะ craft เลย แล้วก็มีเตาเผานะครับ ในการเผาเหล็ก อืม ก็จริงๆบ้านเหล็กมันควรสร้างไหม ก็ไม่ควรเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่มีการ raid วง raid บ้านกันนะครับคุณผู้ชมนะ สร้างบ้านหินก็พอแล้ว เอ่อ สำหรับตู้อยู่ไหนวะตู้ หาตู้ก่อนนะ ตู้เก็บของอะ อ่า โอเค เปิดแล้ว เดี๋ยวเราทำการ craft เลย ขาดอะไรวะ ขาดไม้แล้วก็แทสเนาะ ไม้แล้วก็แทส อืม โอเค ทำการขุดมาเลยไม้ แล้วก็ขุดแทสนะครับคุณผู้ชมนะ อ่า แทสอยู่ไหนวะ ว่ามันลอยได้นี่หว่า โอเค เดี๋ยวทำการทำตู้เก็บไว้ อืม เก็บของไว้ตรงนี้แหละ สร้างบ้านใหม่ก็ค่อยว่ากัน ค่อยมา ก็คือนะครับ ถ้าผมสร้างบ้านใหม่ผมค่อยมาเอาไดโนเสาร์ไปแล้วกันบางตัวนะครับ อ่ะ อนาคตอะ ผมค่อยมาเอาแล้วกัน ตอนนี้ก็ขอ เคลียร์ก่อน ทำสถานที่ผมจะไปเตรียมสร้างบ้านใหม่อยู่ อ่ะ ก็เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป เก็บให้มันหมดเลย อ่ะ accept ไปเลย น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะ โอเค อ่ะ ผมจะเดินทางไปทำการทำ อ่า อันนั้นแหละนะ ก็คือเขาเรียกว่า spy card เนาะ โอเค spy card ไปดูก่อนว่าอยู่เลเวลไหนนะครับ เลเวลเจ็ด อ่า ของที่ใช้ครับ มีคริสตัลสอง แล้วก็ไฟเบอร์ แล้วก็ hide wood นะครับ ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเราเดินทางไปที่อันนี้นะ ผม เอ่อ เดี๋ยวผมได้เก็บอันนี้ไว้ไหมเนี่ย เออ นึกว่าแต่ผมเอา pickaxe ไว้นี่จบเลยนะ อ่ะ อันนี้ผมจะใช้จิตวิทยาที่ผมจำมาทั้งหมดเลย ว่าเกาะไหนมันมีคริสตัลนะ เนี่ยเนี่ยเกาะนี้มีคริสตัล น่าสนใจที่จะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะ หรือว่าผมจะมาสร้างอยู่แถวนี้ดีวะคุณผู้ชม ถ้าสร้างอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูก่อน ทำเล ทำเล ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างได้นะ แถวเนี้ย เออ ถ้าหาเป็นพื้นที่เรียบๆสร้าง สวยเลย ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ไหม โอ้โห แรปเตอร์ เยอะจัง เนี่ย ประมาณเนี้ย ทำเลประมาณเนี้ย ดูดีเลย หรือผมจะมาสร้างอยู่ตรงนี้ดีวะ เหล็กอะไรเพียบพร้อมหมดเลยนะ เออ ผมอยู่ตรงนี้ดีกว่า คุณผู้ชม นี่นะ ในแผนที่ เอ้ย อะไรวะ อะไร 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 ฮะ ไอ้หนุ่ม อะไรอีก หือ หือ อือ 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 โอเค ตาย นี่นะครับ ผมจะอยู่ประมาณตรงนี้ พื้นที่มันค่อนข้างเรียบ อืม เผื่อเราจะสร้างบ้านในอนาคตเนี่ย สร้างได้แน่นอน หินก็เยอะ อุปกรณ์เยอะ ไม้เยอะ ไฟเบอร์ก็อยู่แถบๆนั้นนะ เดี๋ยวผมเคลียร์สัตว์พวกนี้ออกก่อน อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะทำการไปทำ อ่า spy card อ่า โอเค เหล็กเยอะนะเนี่ย เราหาสัตว์มาขนเหล็กเนี่ย คริสตัลอะไรก็มี เหล็กก็มีเยอะ คุ้มค่า อืม ผมบอกเลย นกตัวนี้จะเป็นนกเดินทางผมนะครับ คุณผู้ชม ผมอัพ stat ไปที่ อ่า เขาเรียกว่า อะไรนะ อ่า ก็คือ speed เนาะ อืม โอเค เดี๋ยวทำการดูที่ spy card ก่อน ขาดเป็นอะไร ขาดไฟเบอร์เนาะ ไฟเบอร์ตรงนี้มีเปล่า นี่ไง มีไฟเบอร์กองหนึ่งพอดี ใช่ไฟเบอร์ไหมวะ เอ้า ไม่ใช่ไฟเบอร์เหรอ เออ ใช่อยู่ ใช่อยู่ อ่ะ ก้มลงไปเก็บ ก้มลงไปเก็บ โอเค แล้วทีนี้ก็ craft มานะครับ ผมก็ตั้งแต่อัพเกมนี้มาผมยังไม่ได้ใช้ spyglass สักทีเลยนะ ยังไม่เคยลองใช้เลย นี่แหละเป็นครั้งแรกของผม เอ้ย เกือบตายแล้วไหมล่ะเรา อ่า สำหรับวิธีการกดซูมนะครับ พอซูมที่ด้านซ้ายเนี่ยครับ ก็คือตรงนี้ เนี่ยเนี่ย ตรงนี้ เฮ้ย ไกลอยู่ ไกลอยู่ มองเห็นยันพระจันทร์เลยนะครับ เออ นึกว่าแต่ vivo เอ็กซ์ สองร้อย นะผู้ชมนะ อ้าว ไหลอีกแล้ว ไหลอีกแล้ว ตายไหมเนี่ย โอ้โห ทำไมเป็นแบบนี้วะ เออ นี่นะครับ ก็จะดูประมาณนี้เลย อึ๊บ ก็ดูเลเวลได้นะครับ สำหรับค่าสลบดูไม่ได้ ต้องน่าจะต้องดูไปดูใกล้ๆเอา แล้วจะขึ้นยังไงทีเนี้ย โอ้ อะไรวะ เดี๋ยวไปขึ้นทางนั้นแล้วกัน วุ่นวายซะเหลือเกินเรา เดี๋ยวจะไปเตรียมการสร้างบ้านแล้ววันนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชมนะ จะสร้างบ้าน โอเค มันไม่สามารถ request สัตว์มาได้ก็ อนาคตค่อยไปทำ cryopod สำหรับดึงไดโนเสาร์นะครับ มันลง mod ยังไม่ได้นะ ถ้าลง mod ได้ก็ น่าจะแปลกอยู่นะ วิไดโนเสาร์ผมหิวเหรอ ก็ว่าอยู่ โอเค นี่นะครับ สำหรับสถานที่นะ โอเค สร้างอยู่ตรงนี้เลย ตรงนั้นก็ไปสร้างได้หมดเลยนะครับ ผู้ชมนะพื้นที่มันเรียบ โอเค ขอเอาเนื้อก่อนนะ ได้แค่หนัง อ่ะ ผมจะเตรียมสถานที่ก่อน พื้นผมจะเอาเป็นพื้น พื้นหินไหม พื้นหิน ก็ใช้แท้ใช้ไม้ก็ถือว่าพื้นฐานดี พื้นไม้ดีกว่าเนาะ น่าจะสวยกว่า อืม แต่มันใช้ไฟเบอร์ว่ะ ยังไม่มีของเตรียมพร้อมเลย โอเค ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมต้องขออภัยกันด้วยนะครับ จริงๆ ผมว่าเอาพื้นหินเลยดีกว่า น้อยๆเอง ใช้ของน้อยๆเอง
Two thousand years later.
โอเคแล้วครับ เมื่อครู่นะครับ เสียงดังมากนะครับ ผมก็ได้ทำการ อ่า คราฟของอะไรต่างๆมาเรียบร้อยนะครับ คุณผู้ชมนะ เออ ก็ใช้เวลานิดนึงอยู่หรอก อ่ะ ก็ <laughs> เออ โอเค ก็ ผมก็ได้เตรียม อ่า สถานที่สำหรับใกล้จะสร้างบ้านแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้สร้างตอนนี้นะครับ ผมเตรียมไว้เฉยๆนะครับ คุณผู้ชมนะ อืม เดี๋ยวผมจะขยายออกอีกนิดนึงแล้วกัน ตรงนี้ทุบหินออก ทุบหินออก ขุดแป๊บเดียวก็ได้หินแล้วอะคุณผู้ชม โคตรเยอะ ผมก็เลยได้ครับแบบอุปกรณ์มาเยอะนะครับ เพราะว่ามันขุดได้เยอะเกินไป
Okay.
ปึ๊บ อ่า ตรงนี้ครับ วางไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมนะ เอ่อ โอเค ปิดไป วางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ ก็วาง อันนี้ใส่ไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ได้ไหม ก็เป็นสำหรับตกแต่งอะไรต่างๆไป อนาคตนะครับ อ่ะ เผื่อเราจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติม บ้านผมจะไม่สร้างแบบเป็น เป็นทรงแบบหน้าจั่วอะไรต่างๆหรอก ผมจะสร้างพออยู่แล้วกัน อืม ก็ลิ้นพันละ เดี๋ยวผมทำการไปขุดเหล็กก่อนแล้วกัน เพื่อที่เราจะต้องเอามาทำ อ่า เขาเรียกว่าอุปกรณ์เนาะ อืม หินผมก็มีเยอะแล้ว อืม โอเค กดผิด กดผิดเมื่อกี้ อ่ะ ขุดมา ขุดมา เอ้ย ใช่ ขุดผิดอัน ใช้นี่ขุดดิ ถึงจะได้เยอะ เออ อึ๊บ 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 โอเค ได้เจ็ดสิบกว่าอันเลยนะ ขุดก้อนเดียวนะ ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งแล้วกัน ดีเทลค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับอุปกรณ์หรือทรัพยากรในเกม ARK ภาคนี้สวยมาก แต่ผมเปิดกราฟิกสูงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เล่นนานๆเดี๋ยวมันร้อนนะครับคุณผู้ชมนะ ผมไม่อยากให้เครื่องมันร้อนจนเกินไป ผมก็เลยไม่เปิดแล้วกัน อ่ะ เล่นพอประมาณที่เราอยากเล่น เดี๋ยวผมจะทำ อ่า เคียวนะครับ ไว้สำหรับในการฟาร์มไฟเบอร์นะ แล้วก็ทำอะไรต่างๆนั่นแหละ เพิ่มเติม ผมได้ซื้ออันนั้นมา ผมได้ซื้ออะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จำไม่ได้ ซื้อมาปุ๊บมันก็ขนของได้เยอะ เออ น้ำหนัก น้ำหนัก ซื้อน้ำหนักเนาะ ตอนนี้เรามีสามร้อยสี่ร้อยชิ้นละ เออ เดี๋ยวเราไปทำไว้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันทำลูกผม ผมจะขึ้นเป็นบ้านหินแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะทนทานดี โอเค สำหรับการทำเตานะครับ คุณผู้ชมนะ เตา เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ด้วย ใส่เตาด้วย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ทำหรอก อนาคตค่อยว่ากันแล้วกัน อันนี้ครับมาสักหนึ่งอันแล้วกัน สองอันไหม สองอัน สองอัน เดี๋ยวหาที่วางก่อน รู้แล้ววางไหน นี่ไง วางตรงแท่นนี้ เดี๋ยวผมจะทำตรงนี้กั้นด้วย เขาเรียกว่า อันไหนวะ อันนี้ไม่ใช่เออ อันนี้ ครับมาสองอัน โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทำการ กดผิดอีกแล้ว อืม ครับมาอีกอันนึง โอเค ได้สองอันนะครับ ปึ๊บ ทำการวางกั้นไว้ เป็นแนวกั้น เออ นี่ไง เป็นไง โคตรสวย สวยไหมวะ ผมจะสร้างมุมนี้เป็นบ้าน มุมนี้ เอ้ย กดผิดละ ก็มุมพวกนี้ก็จะทำเป็นพื้นที่ในการวางอุปกรณ์ต่างๆนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการทำอันนี้ เตานะครับ refining refining ผมยังไม่ได้อันนี้มาใช่ไหมอ่ะ re refining น่าจะขึ้นอยู่ เออ มันก็ขึ้นนี่หว่า แล้วทำไมผมไม่เห็นตรงครับอะ ตรงครับ ปึ๊บปึ๊บ refining อ๋อ นี่ไง ขาดเป็นไม้นะครับ แล้วก็ฟิน แล้วก็ไฟเบอร์ ไม้ฟินไฟเบอร์ ไม้ฟินไฟเบอร์ ฟินก็เอานี้ขุดเนาะ อึ๊บ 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 โอเค ได้ห้าสิบกว่าชิ้น ข้ามอีกแล้ว โอเค ก็เดี๋ยวเราทำการเอาไปวางเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมนะ อ่ะ ปึ๊บ มาตรงนี้ แล้วก็ทำการ ครับ มันได้สองอันก็ใช้สองอันไปก่อนเนาะ อืม ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะไม่ทำติดอันนั้นเกินไปนะ ปึ๊บ เพราะว่าอนาคตก็จะสร้างบ้านอยู่ อ่า กดเข้าไปปึ๊บ เอาเหล็กยัดเข้าไปเลย แล้วก็เชื้อเพลิงก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำการไล่ไฟไปเลยนะครับ ถ้าอยากให้เร็วผมก็ปรับสปีดเพิ่ม <laughs> นั่นแหละ มันจะได้แบบเผาเร็วๆหน่อย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ค่อยว่ากันเรื่องนั้น ขอเตรียมอุปกรณ์อะไรให้ครบก่อน นั่นไง ขุดไม้มา ขุดไม้มา สวยดีนะ บรรยากาศประมาณตอนนี้ ขึ้นไม่ได้นะ แปลว่าพวกแรปเตอร์อะไรก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับทางนี้นะ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ แบ่งครึ่งแล้วกัน ตรงนี้ แบ่งครึ่งผมจะทำตู้นะครับ โอเค ตรงนี้ทำการไล่ไฟไปเลย ทีนี้ก็ทำตู้ก่อน ตู้เราขาดอะไรวะ ไฟเบอร์อีกแล้ว อืม เดินอ้อมแมปครับจังหวะนี้ นี่นี่นี่สวยจัดเลยคุณผู้ชม อันนี้ขนาดผมปรับ ปรับแบบไม่ได้เปิดเงานะ อ่ะ เปิดเงามี มีร้อน บอกเลย เล่นประมาณสัก สามสิบนาที สี่สิบนาทีร้อนแล้ว อืม โอเค ต่อไปครับ ตู้มานะครับคุณผู้ชมนะ ปึ๊บ ได้กี่อันก็ครับมาเลย ได้สองอันนะครับ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค ใส่เข้าไป โอ้ กะลิมิมัด อะไรวะหนู ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้ โอเคแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะทำอุปกรณ์ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยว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  ขาดโต๊ะ smithy นะ ยังไม่ทำนะ เออ เดี๋ยวเราทำการทำโต๊ะ smithy ก่อน smithy table ขาดไม้อีกแล้ว เดินอีกแล้ว เรา เออ อะไรวะ อุปกรณ์ไม่ครบสักที ตรงนี้ก็น่าอยู่นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยมาสร้างบ้านตรงนี้ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่แล้วกัน โอเค ทำการคราฟมาเลย เก้าอี้เอาไว้นั่งสักหนึ่งตัว ปึ๊บ อ่า ผมจะวางไว้ประมาณตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ ตู้มันก็กดได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ปึ๊บ อ่า เก้าอี้นะครับ มันหมุนไม่ได้เนาะ ต้องเอาวางไว้ประมาณนี้ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะครับ สำหรับ อ่า ที่อยู่ใหม่ผม ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ โอเค สำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายครับ